สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จาฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 ในคลิปนี้นะครับ ก็ไล่เรียงกันมาค่ำคืนวันอังคารนะครับ ในสัปดาห์นี้ครับ อังคารที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ เลยกลางเดือนมาแล้วนะ แป๊บเดียวครับจะไป 2 เดือนแล้วนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับอ่ะมีแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดที่2นะครับเพย์ออฟตรงนี้กลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเลือกเอซีมิลานเจอกับเฟเยนูร์ดครับและบาเยิร์นมิวนิกครับจะถล่มกลาสโกเซลติกครับออกตัวไว้ก่อนอย่างนี้เลย ทุกท่านติดตามกันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับพวกเราครับทีมงานบอลวันนี้นะครับทั้งกูรูฟุตบอลนะครับวิเคราะห์วิจารณ์จากกูรูฟุตบอลชื่อดังของเมืองไทยนะครับรวมไปถึงทีมงานของบอลวันนี้เองนะทั้งเรื่องของสถิติข้อมูลความเคลื่อนไหว ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับอาการบาดเจ็บอะไรต่างๆนะครับเราเตรียมข้อมูลมาไว้ให้พร้อมสำหรับการตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลผ่านทางไลน์แอดนะครับก็สามารถที่แอดไลน์เข้ามาสอบถามกับทีมงานบอลวันนี้ได้นะครับที่แอดบอลGM 33นะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับไลน์แอดที่ @GM33 ครับสองคู่วันนี้นะครับ แชมเปี้ยนลีกเพย์ออฟนัดที่2ครับเอซิมิลานกับเฟเยนูร์ดนะครับจะกลับมาเล่นที่จูเซเป้เมซ่าบ้านของเอซิมิลานนะครับนัดแรกเนี่ยพลิกเหมือนกันนะมิลานบุกไปแพ้มา 0-1 เพราะฉะนั้นวันนี้กลับมาชนะ 1-0 ยังไม่พอต้องยิง 2 ลูกเพื่อที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปสำหรับเอซิมิลานแต่ด้วยคุณภาพนะครับ ผมก็ยังมองว่าเหนือกว่าจริงๆนะครับคริสเตียนพูลิสิตชาวเฟลิกและลาฟาเอลเลอาครับจะกลายเป็น3ประสานเกมรุกตรงนี้ซึ่งลุกล้วนๆนะครับอยู่ด้านหลังซานเตียโกคิมิเนสปัญหาผมว่านิดเดียวคือไปปล่อยโมราต้านะครับแล้วใช้ซานเตียโกคิมิเนสนี่แหละมันก็แล้วก็มีชาวเฟลิกเนี่ยขยับมาแทนเนี่ยมันรอความเขาเรียกขยับให้มันลงตัวหน่อยนึงแล้วกันนะครับตัวตรงกลางตัดเกมจะเป็นยูซุฟฟาฟาน่ากับทินยานี่ไลเดอร์ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับแนวรับก็มาเตโอกัปเบียนะครับแล้วก็พาฟโลวิดโดยที่แบ็กสองข้างก็จอมเก่าอยู่แล้วทั้งแองนองเดสเตโอแองนองเดสกับไคบอลเกอร์นะครับ ส่วนเฟเยนูร์ดชนะมาก่อนเนี่ยจะเรียกว่ารั้งอยู่หรือเปล่านะครับก็จะเป็นตัวชุดเดิมนะครับอานิสฮัจิมุซ่านะครับลูก้าอิวานูเชกแล้วก็อีกอร์ไปเซาที่มีความอันตรายตรงนี้แล้วก็หน้าเป้าเป็นยูเลนการันชานะครับแต่เอาเธอบุกมาเยือนแบบนี้ผมมองยังไงก็ไม่น่ารอดเอซิมิลานนะครับ2สกอร์ก็ต้อง2สกอร์ครับที่มิลานจะพลิกแซงชนะแล้วก็ ผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับผมเลือกเชียร์เอซีมิลานนะครับส่วนอีกคู่หนึ่ง ความดุดันดีกว่าแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นชุด2แหละแต่ชุด2เป็นชุด2ที่อยากลงเล่นแล้วก็แสดงผลงานของไบเยิร์นมิวนิกนะครับจากฝูงบุนเดสลีกาเพราะเจอกับเซลติกทีมจากสกอตติชพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อกรอยู่แล้วนัดแรกบาเยิร์นบุกชนะ 2-1 นัดนี้ rotation ครับแต่ว่าไม่ได้จะผ่อนเกมรุกแน่ๆครับ rotation ของบาเยิร์นจะเป็นชุดนี้นะครับจะเป็นแซกนาบี้จะเป็นโทมัสมุลเลอร์จะเป็นเลลอยซาเน่ครับซึ่งบอกได้เลยว่ามัน มันโหดกว่าอยู่แล้วนะครับหน้าเป้ายังอาจจะต้องใช้แฮร์รี่เคนต่อไปโดยมีตัวสลับสับเปลี่ยนนะพวกเลออนกอเลสกาอย่างเงี้ยครับหรือว่าเอริกไดเออร์จะได้ลงมาบ้างแล้วก็ราฟาเอลเกเรโรครับตัวก็ยังดูดีกว่าเยอะครับส่วนเซลติกถ้าเอาชุดแรกลงก่อนเพื่อไม่ให้มันหนักหรือขาดไปกว่านี้เนี่ยก็ยังพอไหวนะครับแต่ว่าเชื่อว่าโดนไปสัก1สัก2เนี่ยอาจจะถอดใจแล้วก็เปลี่ยนตัวได้นะครับตัวหลักๆอย่างพวกคัลลัมแม็กเกเกอร์เลโอฮาตาเตะจะคุมเกมตรงกลางนะครับตัวลุกก็นิโคลัสคุนอดัมไอด้าแล้วก็ไดเซนมาเอดะลงก่อนครับต่อกรไปถึงขั้นสุดแหละนะครับแต่ถ้าโดนสัก2สกอร์เมื่อไหร่เชื่อว่าจะเปลี่ยนแล้วก็น่าจะเละเทะครับไบเยิร์นมิวนิกจะเป็นฝ่ายอัดทางด้านของเซลติกแบบเละเทะนะครับเลย2สกอร์ขึ้นไป3สกอร์เป็นอย่างน้อยครับคุณภาพเหนือกว่าเยอะทั้งระบบรูปแบบการเล่นแล้วก็คุณภาพของตัวผู้เล่นครับคลิปนี้ฝากไว้2คู่เหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ